ไปว่ายน้ำเข้าไหม อืม อาจารย์เอายาก่อน
ได้ประโยชน์ไงอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดเอาโรงพยาบาลในก็ต้อง
นอนตรงๆยาย
ทำไมอ่ะ ก็บอกขึ้นชื่อว่ายายานอกจ่ายเองหมดทุกโรงพยาบาล
จะจ่ายจะจ่ายพูดถึงเนี่ย ใช่ไหม
เออก็หมอจะผม ประวัติมาทำไมอย่างนี้ อ่ะก็คุณจะเอาอ่ะ
กดเข่ากดเข่าหน่อย
หมอบอกเท่ากันขึ้นชื่อยานอกโรงพยาบาลไหนก็เสียตังค์
ที่เบาเนี่ย
จะได้เอารถยกเลย
อ่ามันต้องยกนี่ได้แล้ว
นะหมอว่ะ
อันนี้ท่วมหมดเลย
ไปหมดเลยลูกหลัง
เดินเดินไปเดิน
ตรงไปเลย
ตามถนนไปเลย ป๋าพาไปดูเดี๋ยว
คุณยายชื่ออะไรครับ
ยายจีสีแมน
อายุเท่าไหร่ครับ
แปดสิบหก
ไปวันนี้ไปโรงพยาบาล
ค่ะ วันนี้ไปโรงพยาบาล
เป็นอะไรครับพี่
เป็น
คุณยาย
โรคหัวใจ เส้นเลือดตีบสองเส้น แล้วก็ ความดัน แล้วก็ เอ่ออัมพฤกษ์แถบนี้
แล้ววันนี้ทุลักทุเลด้วยน้ำวันนี้น้ำขึ้นไหมพี่วันนี้
เยอะมากเลย
น้ำเยอะเลย
เอาหน่อยดึงผ้าดิ
ผ้าไหนผ้านี่เหรอ เอาออกได้ไหม
เอานี่น้ำเข้าในห้องน้ำด้วยนะพี่
เข้าเนี่ยข้างหลังเนี่ยเริ่มก่อนนะดูในครัวสิ
ในครัวเหรอพี่
ครัวสิ ให้ทำไงอ่ะ จะ ไม่เดี๋ยวต้องไขเตียงขึ้นเดี๋ยวก่อน เปลี่ยนแพมเพิร์สไป อันนี้อันนี้เก้าหก อันนี้แปดหก
เก้าสิบหกกับแปดสิบหก
ค่ะ
แรกใช่ไหมคะ
วันแรกวันแรก
ค่ะแล้ววันนี้น้ำเข้าเยอะไหมคะหลวงพ่อ
เยอะเยอะมากเลยเยอะกว่าปกติ
เยอะ
เยอะเลยแหละพอล้นล้นเขื่อนข้างหน้าแม่น้ำเลยทุกทียังไม่ล้น
เขื่อนที่เราทำกั้นไว้ตรงนี้นะหลวงพ่อนะ
เขื่อนกั้นหน้าแม่น้ำนี่จริงๆยังไม่ล้นไงแต่นี้ตอนนี้มันล้น
ค่ะ
คือถือว่าเยอะมากวันนี้
ค่ะซึ่งหลวงพ่อก็คาดว่าน้ำจะไม่มาสักขนาดนี้
ก็นั่นไว้แล้วแหละแต่ว่าไม่ไม่คิดว่าจะเร็ว
ค่ะตั้งตัวไม่ทันเลยใช่ไหมคะหลวงพ่อ วันนี้น้ำมาเร็ว
มาเร็ว
แล้วก็แรงด้วย
แค่ไม่ถึงชั่วโมงเลยมันขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
โอ้น้ำขึ้นขึ้นไม่ถึงชั่วโมงแบบมันสามารถแบบทำขึ้นมาแบบข้ามเขื่อนที่หลวงพ่อทำกั้นไว้เลย
ตั้งแต่เก้าโมงจน
ค่ะ
ขณะนี้ยังไม่ยังไม่ลงเลยยังนิ่ง น้ำทะเลหนุนด้วยเปล่าเนี่ย
ค่ะมี
น้ำฝน
ทะเลหนุนน้ำฝน
น้ำฝนแล้วก็น้ำเขื่อนเจ้าพระยาเขาปล่อยมาด้วยอะไรด้วย
แล้วหลวงหลวงพ่อก็ใช้เครื่องสูบน้ำ
อ่า
สูบน้ำออกจากวัดเลย
ต้องสูบน้ำจากตอนนี้คณะนี้เริ่มแล้วเริ่มแห้ง แล้วเดี๋ยวจะล็อกตามท่อน้ำแล้วก็ตอนนี้ เราใช้พื้นที่ได้
ค่ะคือน้ำเนี่ยเขาเต็มพื้นที่ของวัดเลยใช่ไหมคะหลวงพ่อเมื่อเช้า
ก็เต็มลานตรงนี้ แต่ด้านบนมันสูงยังไม่ไม่ไม่นั่น
แต่ก็เข้าในพื้นวัด
เข้าในพื้นวัด
คือส่วนบนก็เข้าในพื้นวัดแต่ไม่สูงเท่ากับส่วนโซนด้านนี้
ก็ด้านด้านแม่น้ำจะน้ำน้ำแม่น้ำจะสูงกว่าและต่ำกว่านิด
แล้วพรุ่งนี้จะมีงานด้วยหลวงพ่อ
อ่า
ก็คิดว่าจะจัดได้ไหม
ได้ไม่เป็นไร
ไม่มีไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเราก็จะป้องกันเอาแนวที่จะใช้งานก่อน
ก็คือมิติใหม่เลยใช่ไหมคะหลวงพ่อถึงน้ำมาก็จัดในน้ำเลยนะ แล้วมีงานอะไรนะหลวงพ่อพรุ่งนี้
อ๋อตลาดต้นข่อย
ตลาดต้นข่อย
ตลาดต้นข่อย ไปถ่ายป้ายตรงนู้นหน่อยกัน
ครับ หลวงพ่อคาดว่าน้ำนี่จะท่วมอย่างนี้จะขึ้นมาขนาดอีกสักเป็นอาทิตย์ไหมหลวงพ่อ
น่าจะจะเพิ่มอีกเพราะว่าสังเกตทางทางด้านบนรู้สึกจะเยอะไง อยู่ที่เขื่อนบนด้วย
ปล่อยมายังไม่หมดใช่ไหมหลวงพ่อ
ยังยังยังไม่เต็มที่
นี่หลวงพ่อก็ลงติดตั้งเครื่องเองดูแลเครื่องเอง
ก็มีญาติโยมกรรมการเออ
ค่ะ ก็มีทาง ญาติโยมกรรมการวัดเข้ามาช่วย
กรรมการวัดเข้ามาช่วยอยู่ที่นี่กรรมการวัดอยู่
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยว
ราษฎร
ชนนะคะ
อืม
หนักเลย
ว่าไงครับ
จะพูดถึง
นี่มันหัวเข่าอ่ะนี่มัน
อันนี้เอา
เลยหน้าต่าง
โอ้ยถ้าลงตรงนู้นเลยเอวแล้วมั้งเนี่ยในบ้านอ่ะ
ประมาณเอวอะประมาณนั้นแหละ
โอ้ยวันนี้วันนี้เยอะเลยใช่ไหมพี่
เยอะ
มาน้ำมาตั้งกี่โมงอะพี่วันนี้
ตอนเช้าอ่ะตั้งแต่ แปดโมงเก้าโมงประมาณ เยอะสุดๆอ่ะ
งงไหมพี่ทุกทีจะมากลางคืนใช่ไหมน้ำ
เมื่อคืนก็มา
อ๋อ
มาสองรอบ
อ๋อสรุปแล้วมาสองรอบแล้วใช่ไหมพี่
กลางคืนรอบกลางคืนรอบหนึ่งแล้วเช้ามาอีกรอบ พอขึ้นกลางคืนแล้วมันก็ลงตอนเช้า
นี่คือเก็บไม่ทันก็อยู่ในสภาพอย่างนี้เลย
ตั้งแต่คราวก่อนแล้วก็ยังเก็บไม่ได้เพราะไม่ได้เอาลงไปไงไม่รู้ว่าลงไปมันก็เปียกอีกแม่ลงทิ้งนี้ก่อน
อืม
นี่ก็ไม่
บนโดนหนักกว่านี้อีกมั้ง
โอ้
บน
ดีเขาก็แปรสภาพไปของเขาเรื่อยๆ
บนกับอะไร
นี่คือตัดหนีน้ำมาเหรอคะ นี่ตัดมาจากไหนเนี่ย อยู่ข้างใน แต่ปกติแล้วเช้าน้ำมันจะลงมันไม่ลง
วันนี้ขึ้นสูงนะ วันนี้ขึ้นสูงไหม
ไม่สูงมาก ปกติมันจะอยู่แค่ประมาณแค่นี้
อืม วันนี้น้ำมาไว
ใช่
โอ่งลอยน้ำเหรอ วันนี้น้ำมาเยอะใช่ไหมคุณยาย เยอะค่ะท่วม ท่วมเข้าในบ้านหมดเลยนะ คุณยายเราแข็งแรงแข็งแรงมาก